อันนี้คืออีกช็อตหนึ่งนะครับพี่น้องที่กำลัง ถ่ายทำ
มือกล้อง
เอ็ม วี หมอแคน
เออ
นะครับ อยู่บึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เที่ย
พูดโอ
คือ้
ย
เออจะสั่นนะแม่
น้องสาวไม่แหลม
ออกสินนะแม่เต่า
นี่ อืม
เออ เดี๋ยวไปเยี่ยมแควนั่นน่ะ โอ้ยป่านนี้มันคือเรื่องนอนหลับแท้ เออนี่เรียนไปอีกมาเนี่ย เออ
เออ เป่าได้ดีนะ บอกแค่ไหนก็จำหัวเนาะ
เออ ปากมันมันไปแล้วนะไหม
อืม
โอ้มวนตลาดโควิดปิดถนน
นี่นะครับพี่น้อง
เออ
ถ่ายทำ ฉากของ
เออ
ล่ำก่อนล่ำโควิดนะครับโดยยายแหลม
เออ
กำลังถ่ายทำอยู่เสียงเบิ่งโอ้
มือ อย่าตกน้ำใจทางโอ้ย
ดูนี่นี่ยังไม่จะไปย้อนเห็นหลัง
หมอแคนเป่า
เอาเป่าต่อ
ไม่สีเรียกรถรีเฟอร์อีกแล้ว
ล่ำเด้พอมาแม่นฟอนย้อนเด้ล่ำเด้ ได้แต่ไปย้อน
เอาไปแล้วบาดที่เนี่ย ตากับยาย เออ ระวังดากโพงเด้อ
ไปไปซ้าย
กูจะพามึงไปกู ไปขอคุณแม่
เอาดีๆนะจะตกกันเนี่ย
ไปหาดปลาตองคุณแม่
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
มึงมั่นใจบ่
เอาประมาณไปกันตกกันตกน้ำกันว่า ลูกไหนละมองกี่ตมอ่ะ เอาไปชุบไป
มึงจะ มึงจะไหวไหน ตีนตีนมือน่ะ
โอ๊ย
โอ้ย
เอาสิไปไหนอีก
มากัน
เนี่ยชุบไปนี่
เบิ้งพี่น้องเบิ้งการพายเรือ ระวัง อันยายแหลมกับยายเติงนั่น
มันดูใสไป
โอ้ยถือไม้สาวถือผ้าไม้พายกับไปคนละทางซักไปคนละมอง เอาเบิ้งสิไปหอดใสบ่น้อยบัดนี้เนาะ
ทั้งหน้าไปทั้งคุณ
เอาทั้งไหนทั้งหน้าทั้งไหนทั้งหลัง
หันหลังไปทางผู้หันหลังเออกลับหลังหัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ข้าแต่สินอีหามึงเอ้ย
เออ
ความมัดก็มันจะตายเขาหนีได้
ตายยังไงบ่เลิก
ไปบัดเนี่ย
เออไปแล้วพี่น้อง เอา โอ้มาสร้างพายเรือเป็นแต่ละเหรอ โอ้ ไปแล้ว พายเรือร้อยลำตัวเนี่ย เออไปแล้วไปแล้ว
ห้าปีหกปีบ่ได้ลงนอนเนาะ
เออพี่น้องไปเบิ่งมาที่นี่ หลังจากลงไปยำเออมาและติม ได้บ่ได้บ่ ใส่ล่ะปลาใส่
บ่มีผาพอดโถ
พากันไปชี้เรียบไปหยังขันบ่หัน
นี่เนี่ยเป็นช่วงบรรยากาศ
เออ
โอ้ยจะไปได้แหลมพาไปหยังบุ
จะไปพอดถ้ำ ไปพอดถ้ำลำพึ่งลำพันอยู่กลางหนอง
เศร้าแล้วเบาหวานจะขึ้น
นั่น
ไง
เออ
ปากกับอะไร
สร้างว่าแต่ที่นี่ปลากับอะไรแล้วลกไปหยังอะไรที่นี่มันเสียเที่ยวให้หยังอะไรไป
จะผู้ใช้หรอกจะมันใช้แบบไหนใช้เป็นเหรียญผุน
ว่ามันเป็นปลาแดกแล้วตี โอ้ย
มิดอีซีซัน เออ
หลังนึงเขาเอาหนีหมู่บ้านก่อน
มันเขามาลักยามแล้วตี
ที่มันที่ป่าแล้วเขาเอาไปทั้งรอบ
ฮะ รอบเขาไปอีก
เออมันบ่เห็นมันมีสี่หลังมัน
หาย หายไปจากหลังก่อนป่ะเนี่ย
ฮะ
หายไปหลังหนึ่งตี
หายไปหลังนึง
โอ้
ไง
เอาเอาเอา
เออ
ขี่เรือไปเหรียญซื้อๆนี่เบิ้งซ่งนี่
พาผู้สาวไปเล่น
เอาพาผู้สาวไปเรียน
แม่น
เอาสร้างว่าแต่ที่นี่มาเกิดมีอารมณ์แท้
มีอารมณ์ตัว
เออ โอ้ปะได พาผู้สาวขี่เรือเหรียญซื้อๆพนาวาไปยามรอบกับบ่ได้เขาลักรอบหนีพนาวาอันหนึ่ง มันเป็นปลาใหญ่มาติดแล้วมันพาหนีติปานนี่
แจ้งตัวกูเนี่ย
อืม
ลูกปลา เป็นในมันบ่ได้กูปลา
อืม
บ่หมาน พาชีแล้วเหรียญซื้อเบาหวานกันสิขึ้น ความดันกับความกัน
อืม
ใช้ลอกยังใช้ผ่อนเป็นเดือน เขาใช้สามสี่มือเขาก็ได้แล้ว
เออ
ฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกมันตกกี่ค่อยเข้าติ
มันมาเกี่ยวกับฝนบ้านตกแต่มันหากินบ่หมาน
หากินมาหมานเออนั่นแม่นอีหลีนั่นล่ะ มันจะได้มาแต่งหน้าแต่งตาท่าคิ้วไปหาปลามันสิกินหมานเลยเนาะ เออ
ใส่ขนตาอย่างเดียว
ธรรมดาเด้มันธรรมดาเด้
ใช้ขนตาความแตงร้อยแตงหัก
เออ
สิลงไปกับว่าบอกกัน
อืม
เดี๋ยวยาเบาหวานไปน้ำ
เอา
ไง
ไปแต่งตัวบัดที่นี่สิพาไปทำงานบัดที่นี่
พร้อมแล้วบัดนี้พร้อมแล้ว
เอาไหนก่อนเอาแห้งสิ
เออ เอาเพลง
เออ
เอาเพลงนั่นละถามบอสใหญ่ก่อนเขาจะเอาอันไหนก่อนนั่น
เอาเพียงเอาเพียงเอาแค่เอาเพียงก่อนเนาะ
เออ เอาเพลงเอาเพลงก็แหล่เท่าก่อนแหล่ซะก่อน
วัดบงวันยังไป
เออ อ่า ไปหาปลากับบ่หมานพี่น้องบัดนี้ได้หากินทางร้องเพลงว่าซั่นว่า เออ เพิ่นบอกว่านั่นเพิ่นมากระซิบอยู่เพิ่นว่าผ้านั่นยายเติงไปลองนั่นซื่อๆดอกหาเกิดอารมณ์พะนาวา ยายเติงบ่อารมณ์บ่รวมว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยฟ้าวขึ้นมาตั้งแท้
นี่แต่อารมณ์โมโหนั่นเดียว
แล้วอารมณ์โมโห เออพยายามได้เอากันไปขาใช้แดดคากระดอกกระเดียกลางหนองแห้งหนองก็ว่าเป็นหนองน้ำหนองแห้ง
น้องไหนจ้า
หนองแหนหนองแห้งโอ้ยอ่ะ
น้ำเขาดูดอกตะกี้ก็เตรียมมึงตึงแล้ว
อืม
เขาสิลอกบึง
เออ
รอบเมดเนี่ยบริเวณนี่
ปูนปูนปูน
พยายามรอบเขาเจ้าหรือรอบเจ้าของละย่ายมันน่ะ
เดี๋ยวแม่มันเหมือนเดียว รอบผู้ใดกับช่างได้เปิดขึ้นมาปล่อยทหารไหม
นี่แล้วแล้วสิฉีดปืนเขาอ่ะ
มันก็ อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่มีกระถูอยู่
บ่มีจักตัวมีจักเจ็ดอีแอะไรเนี่ย
โอ้
เต้นโดนโดนอยู่จะพยาแหลมจะพาไปหยัง
เออ
เขาจะมาสุกลงน้ำทวนว่างัน
โอ
พระเฮียเป็นบ่ล่ะ
้
ไปเฮียก็จักไปใส่ไปขวาผู้นึงสิพาไปใส่ผู้นึงสิพาไปขวา
ปานหมาขี้เหี้ย
ผู้ใดพ่ายละมัน
พยาแหลมน่ะไป
ปานหมาขี้เหี้ยที่งงแงงงแงงงแงอยู่ติ
โง่เงี้ยไปใส่ก็ว่าไป
อืม
อ้าวกันมีไม่เข้ามาหากะฟาดเว็บรถเร็ว
สิเป็นหยังก็สิเป็นปลาบูทองอีเป็นอีเป็นอีเอื้อยหรือเป็นอีไอ
เหม็นอะไรอีก เหม็นกับเหม็นว่าปันกัน
นี่เตือนเกิดรุ่นยี่แหลมยังปีไอ้
ฮะ
เจ้าเกิดรุ่นยี่แหลมยังปี
เฮ้ย
เจ้าปีละปีนี่
กะสิบสี่ปีห้าปีละจี
หกสิบกว่าเจ้า
หกสิบกว่าได้แล้ว
สี่สิบ
จี
เกิดก่อนสี่สิบ
เกิดก่อนที่สิบ
เออ
เกิดอันเกิดไม่ใช่แล้วเกิดก่อนที่สิบปี
จงมาเมื่อไปหยังน่ะเป็นผู้ชายจะได้มานมใหญ่กว่าผู้หญิง
เอามาใส่มาที
เอามาจะใส่บุ
เอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งการไทยทำมิวสิก
ได้สองสิบเนี่ยวะ
เดี๋ยวจะ
เออ